โอ้ยทะเลไหมเนี่ย
พระกรุงเทพมหานครมันทำไว้ตั้งแต่ต้นไม่ได้มีผังเมือง เพื่อให้เกิดการเจริญเติบโตจนถึงขนาดนี้ประชาชนกว่าสิบล้านคนไปกองอยู่ในกรุงเทพมหานคร ทำให้เกิดการแออัดอย่างหนัก นะครับเวลาเกิดอะไรขึ้นจึงเป็นเรื่องใหญ่ตึกถล่มก็ถล่มใหญ่ตายเยอะเพราะคนไปอยู่แออัดกันเป็นจำนวนมากเวลาน้ำท่วมก็ได้รับความเดือดร้อนจำนวนมาก วิธีการแก้คือการย้ายเมืองหลวง คือการทำ ไอ ที City หรือเมืองเทคโนโลยี นะครับนี่คือวิธีการแก้ไขปัญหาของประเทศนี้ ที่จะให้เข้าสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและสันติสุขอย่างแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นการ เคลื่อนไหวในกรุงเทพมหานคร ประเด็นที่น่าสนใจคือหลังจากที่มีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่เรียบร้อย สิ่งที่ตามมานะครับก็มีการปราศัยก่อนหน้านี้บอกว่า มีผู้ว่าคนนี้นะครับน้ำจะไม่ท่วม นะครับรถจะไม่ติด นะฮะสายไฟ ที่อยู่บนดินจะลงดินภายในหนึ่งร้อยวัน เป็นประเด็นที่น่าสนใจและก็ถูกจับตามองแต่สุดท้ายเกิดปรากฏการณ์ที่น่า สนใจคือน้ำท่วมรถติด นะครับแล้วก็สายไฟนั้นก็ไม่ลงดิน
โอ้ยทะเลไหมเนี่ย
คลองลาดพร้าวนะครับ วันนี้เราก็ลดระดับน้ำในคลองลาดพร้าว
ตอนเช้า
ใช่ฮะระดับน้ำเนี่ยก็ก็ติดลบอยู่
ลบเท่าไหร่
ลบประมาณ ศูนย์จุดหกสองประมาณหกสิบเซน
ลบหกสิบหกสิบเซน
หกสิบเซนแล้วปัจจุบันเนี่ย ขึ้นไปบวก บวกนะครับ
บวกเท่าไหร่
บวกประมาณ ห้าสิบ
ห้าสิบเซนน้ำขึ้นมาเมตรกว่านะ
เซนครับ ครับ
ก็ฝนตกหนักอะนะครับ
ครับก็ที่บางเขนเนี่ยประมาณผลรวมแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดมิลนะครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดมิลนะก็ถือว่าเยอะปกติหกสิบมิลก็เจ็ดสิบมิลก็หนักแล้วนะ
ครับ ครับ
หมู่นี้ทำไมมันร้อยสามสิบมิลเรื่องธรรมดานะมาบ่อยมากนะ
นี่ร้อย ครับ
เออแล้วเป็น
อย่างที่ผ่านมาสองสามเดือนเนี่ยมาแต่ร้อยร้อยมิลร้อยหกสิบกว่ามิล
ครับเป็นจุดๆด้วยนะ
นะครับปัญหาใช่แล้วทำให้ไอ้คลองสายหลักเนี่ยปริมาณน้ำค่อนข้างสูงนะครับ
โอ้โหเหมือนอยู่ชายหาดเลยเนี่ย
อย่างอย่างคลองเปรมประชากรเนี่ยปัจจุบันเนี่ยระดับน้ำขึ้นไปประมาณเมตรเมตรยี่สิบกว่าแล้ว
โอ้ เป็นไงบ้าง เมื่อวานก็พอเช้าก็พร่องน่าดูนะ
เมื่อเมื่อวานเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยก็ประมาณบวกหกหกสองหกสองประมาณตอนนี้ขึ้นไปมาเกือบเกือบหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนแล้ว
ในเชิงปรากฏการณ์ก็มีการวิจารณ์ไปต่างๆนานาบอกว่าเป็นการเกิดขึ้นฝนตกหนัก ในรอบหนึ่งร้อยสามสิบปี นะครับแล้วก็ผู้ว่าก็ไปเข็นรถช่วยคนขน นะข้าราชการมาช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วม นะฮะ ฝ่ายที่สนับสนุนผู้ว่าชัชชาตินะฮะก็บอกว่า จะเอาอะไรมากนะครับฝนตกหนักจะไปแก้ปัญหาได้ยังไงนะครับใครๆก็มาแก้ปัญหาน้ำท่วมรถติด นะครับสายไฟจะเอาลงดินใครๆก็แก้ไม่ได้ นะครับก็ว่าแสดงความคิดเห็นไปคนละทิศละทาง นะครับและบอกว่าจริงๆแล้วมันแก้ปัญหาไม่ได้หรอก นะครับรถติดน้ำท่วม สายไฟลงใต้ดินเนี่ย ใครๆมาเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้ นะครับแล้วก็เป็นแบบนี้มาหลายยุคหลายสมัยในขณะที่นักวิชาการ นะครับอย่างดร.อนุสรณ์ธรรมใจเคยบอกไว้นะครับว่ากรุงเทพมหานครนะครับจะจมน้ำภายในระยะเวลาแปดปีจะจมบาดาล นะครับและมีโอกาสเป็นไปได้สูง นะครับคือการจมบาดาลครั้งนี้กรุงเทพก็จะหายไปเหมือนกับกรุงศรีอยุธยาเหมือนกับเมืองเชียงใหม่ในอดีตที่ผ่านมา อธิบายหุ้นส่วนเชิงงานสังเคราะห์ก่อน นะครับ เรื่องของกรุงเทพจมบาดาลอย่างที่ดร.อนุสรณ์ธรรมใจเนี่ยนะเป็นคนจังหวัดน่านเนี่ยอยู่มหาวิทยาลัยรังสิต นะครับ ได้บอกไว้จริงไหมจริง นะครับผมเคยเรียนไม่นานแล้วว่ากรุงเทพมหานครนี้พ้นนี่ก็จมน้ำทำไมเป็นแบบนั้นนะ ปัญหาหลักๆเกิดกับจากปัญหาสภาวะโลกร้อน นะครับปัญหาโรคสภาวะโลกร้อนเป็นปัญหาใหญ่ เกิดที่เราที่เดียวประเทศไทยที่เดียวหรือเปล่าไม่ใช่ฮะ เกิดจากขั้วโลกเหนือการละลายของน้ำแข็งในขั้วโลกเหนือ ส่งผลทำให้ นะครับน้ำไหลเอ่อมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือกรุงเทพมหานครเป็น ปากอ่าว นะครับเป็นปลายน้ำ ทำให้โอกาสที่จะมีการจมน้ำเนี่ยสูงขึ้นเวลาฝนตกนะครับดินก็ชุ่มอยู่แล้ว น้ำก็เลยท่วมเป็นสำคัญนะรถก็ติดตามมา ยิ่งการประกาศสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูง นะครับการสร้าง นะครับความเจริญในกรุงเทพมหานครเท่าไหร่ สิ่งที่ตามมา ก็คือทำให้การแก้แออัดรถติดมากยิ่งขึ้น นะครับ การออกมาปราศัยนะครับพูดรับปากนะครับในการดำรงตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นรถติด ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม นะครับซึ่งผมบอกหลายครั้งและเรียนหุ้นส่วนหลายครั้งมีหลายรัฐบาล ปราศัยอภิปรายในเรื่องนี้นะครับแต่ไม่มีที่ไหนประสบความสำเร็จเลยแม้แต่ รัฐบาลเดียวหรือผู้ว่าราชการคนเดียว คนใด นะครับ แต่วิธีการแก้มีไหมมีฮะ ยากไหมไม่ยาก นะครับ ที่ผ่านมานะครับเรื่องของขุนน้ำนางนอนซึ่งทุกคนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันจะมาดังระดับโลกก็มันก็ดังระดับโลกจนนี้ก็มีเป็นหนังดังระดับโลก เรื่องของโควิด สิบเก้า ทุกคนบอกว่าพลเอกประยุทธ์แก้ไขปัญหาไม่ได้ นะครับวันนี้ก็ปรากฏว่าประเทศไทยได้รับการยกย่องเป็นอันดับหนึ่งของโลกสหรัฐอเมริกาประเทศมหาอำนาจ ยังคงยกย่องนะประเทศไทยสามารถแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ได้ดี ดีมาก จนมีการเอาไปเป็นตัวแบบในการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ไปทั่วโลกและสถานการณ์ของประเทศไทยก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว และเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวอยากมาท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก และยังมีอีกหลายเหตุการณ์อย่างเช่น หวย นะครับแปดสิบบาทที่บอกว่าใครๆก็แก้ไม่ได้มีแต่คำโม้จะแก้ปัญหาหวยแปดสิบบาทปรากฏว่า ตอนนี้หวยแปดสิบบาทเกิดขึ้นจริง การขายหวยออนไลน์หรือหวยดิจิตอลเกิดขึ้น นะครับคนแห่ซื้อกันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียว นะครับเป็นเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อและสร้างรายได้ อันดับหนึ่งให้กับประเทศ สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นเรื่องของน้ำท่วม รถติด นะครับเรื่องของไฟฟ้ารถไฟฟ้าเรื่องของสายไฟฟ้าลงใต้ดินเนี่ย แก้ยากไหมในกรุงเทพมหานครแก้ไม่ยาก บางคนบอกโอ้โหโม้พูดไปเรื่อย แก้ไงทราบไหมฮะ หุ้นส่วนจำได้ไหมผมเคยเรียนไว้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นรถติดไม่ว่าจะเป็นเรื่องสายไฟคนแออัดในกรุงเทพมหานครจะแก้ได้วิธีเดียวฮะ คือการย้ายเมืองหลวง หรือจะย้ายเมืองเศรษฐกิจเป็น ไอ ที City นะครับถ้าย้ายไปซะ ประเทศไทยก็จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ การแออัดก็จะลดลงไปอย่างมหาศาล นะครับน้ำที่ท่วมความเดือดร้อนก็จะน้อยลง นะครับน้อยลงเพราะอะไรฮะเพราะว่าคนอยู่น้อยความเดือดร้อนก็น้อยปัญหาขยะ นะครับสิ่งปฏิกูลต่างๆก็จะน้อยลงตามมานะครับก็จะแก้ไขปัญหากรุงเทพมหานครรถติดได้แน่นอนน้ำท่วมได้น้อยลงแน่นอน นะครับ เรื่องเสาไฟ นะครับถ้ามีการประกาศกรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองโบราณสายไฟฟ้าก็จะ ลงใต้ดิน บางคนบอกว่าโอ้ยให้แก้เมืองแก้ผังเมืองใหม่ นะต้องปฏิรูปกรมผังเมือง แก้ไม่ได้ เพราะกรุงเทพมหานครมันทำไว้ตั้งแต่ต้นไม่ได้มีผังเมือง เพื่อให้เกิดการเจริญเติบโตจนถึงขณะนี้ประชาชนกว่าสิบล้านคนไปกองอยู่ในกรุงเทพมหานคร ทำให้เกิดการแออัดอย่างหนัก นะครับเวลาเกิดอะไรขึ้นจึงเป็นเรื่องใหญ่ตึกถล่มก็ถล่มใหญ่ตายเยอะเพราะคนไปอยู่แออัดกันเป็นจำนวนมากเวลาน้ำท่วมก็ได้รับความเดือดร้อนจำนวนมาก วิธีการแก้คือการย้ายเมืองหลวง คือการทำ ไอ ที City หรือเมืองเทคโนโลยี นะครับนี่คือวิธีการแก้ไขปัญหาของประเทศนี้ ที่จะให้เข้าสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและสันติสุขอย่างแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยต้องเหน็ดเหนื่อยใช้เกินตัวไป มาขยันทำกินปลดหนี้สินด้วยใจกลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง
ตื่นจาก fake news ปลุกปั่น หลอกลวงกันหลงแชร์ต่อไป ช่วยให้เช็คก่อนแชร์ในกระแสใดๆผิดไปแล้วย่ำแย่เสียใจ
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากลุ่มหลงงมงาย มีมากมายหวังให้ศรัทธา มาเพื่อล่อลวงกันเพื่อจะหวังเงินตราเชื่อไปแล้วพลาดท่าเสียใจ
ตื่นจากหลงพลังพลาดผิด ยาเสพติดเส้นทางให้วอดวายการพนันมอมเมาจะปวดร้าวปางตายถ้าต ตกไปเป็นทาสของมัน
วันนี้พวกเราจงตื่นฟื้นจากการเห็นแก่ตัวเห็นแก่เพียงครอบครัวและเพื่อนพ้องให้กลับมาเพื่อกันให้กลับมาปรองดองวันนี้เราต้องวันนี้เราต้องกลับมาร่วมใจกันกลับมาทำประเทศเราให้มันสดใสกลับมาทำให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพ้องถ้าหากว่าในวันนี้เรายังไม่คิดจะปรองดองในวันหน้าเราคงต้องแตกสลาย
ชาวไทยจากความวุ่นวายสับสน อนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงมาลายเราต้องเร่งขนขวายตื่นเถิดชาวไทย